ครับพิยุทธครับ
โตแล้วที่นี่ที่ยังไม่ได้
แล้วก็ กิ้งลงไปนะครับ
อ่าเดี๋ยว
ตั้งแต่เช้า
อ่านต่อกันครับวิธีการ
ครับ
วิธีการเป็นไงบ้างฮะ
ตี้เลย
วิธีการครั้งแรกครับ
ครับ
จุ่มลูกกิ้งลงไปนะครับ
ครับผม
จุ่มลูกกิ้งนะครับ
จุ่มไปแล้วก็
แล้วก็ทา
แล้วก็ว่ารีดตัวนี้ครับตัวนี้มันเป็นที่รีด
อ๋อ
ที่รีดครับ
อ่าที่รีดสีนะครับไม่ให้มันให้ไม่ย้อย
ตอนนี้มันอันนี้มันมันหมาดใช่ไหมครับมันหมาดไปให้สีย้อยก็
พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยตุ้ยพี่เจ้าของบ้านเขามายืน
แล้วก็กิ้งลงไปครับ
อ่า
ดูว่า
เฮ้ย
นี่ครับ
เจ้าของบ้านมีมีชีวิตอยู่
พี่จอยพี่จอย
พี่จอยชื่อพี่จอย
อันนี้คือยังไม่ต้องประณีตมากใช่ไหม
ครับแล้วกิ้งกิ้งกิ้งให้มันทั่วก่อนครับมันจะมีเที่ยวที่สอง
นะครับ
อ๋อ
อ่าเราจะทา
อันนี้อันนี้เที่ยวแรกเก็บแล้วครับตัวนี้ยังไม่แห้งก่อน
เราจะทาสองรอบถึงสามรอบนะครับ
สองรอบครับ
หัวไม้หัวไม้
แต่ว่าถ้าครั้งแรกถ้าเราทาครั้งแรกก่อนเราไม่ต้องใช้ตัวยาวเลยครับต้องทำเหมือนตัวนี้เลยครับ
อ่า
พี่ตุ้ยทำงาน
ผมจะใช้ตัวยาววะ
เอาเลยครับใช้เลยครับ
ทำไมพี่ทำไมพี่ดื้ออ่ะ
จะใช้ยาวอะ
พี่ดื้ออ่ะเดี๋ยวแม่ตีนะ
ครับ
เออจะยาวอ่ะ
โอเคไหมครับเข้าใจไหมครับ
ครับผม
โอเคครับ
เข้าใจครับช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้นก็เริ่มครับ
พี่ยุทธเดี๋ยวขอตั้งแต่แรกอีกทีหนึ่งฮะอะไรนะ
เปลี่ยนแปลงไหมครับ
ผมล้อเล่น เอามาฮะแล้วทางเลย
เอาครับ
รีดรีดรีดสีก่อนครับรีดสีก่อน
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนครับ
ยังไง
พี่พี่ถึงแม่
นี่นี่ตัวนี้ครับเดี๋ยว
อ่ารีดสีแบบนี้ครับ
ขึ้นมาข้างบนนี้
เราไม่เข้าใจจริง
อ่า
ครับเลยครับ
ครับ
นี่มาเลยครับ
ไม่ให้สีมันหยดนะครับ
อ่า รีบสี
อ่ะเป็นตัวท่า
อ่า
ข้างบนดูได้ครับ
นะครับ
ลากลงมาจากข้างบน
เอาแต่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 เอาแต่
ไม่ใช่
อีกครั้งหนึ่ง
ลากมา
ลากมาครับค่อยหมุนลงมาเลยครับโอเค
ไม่ต้องประณีตขนาดนั้น
โอ้โหสวยมากเลยครับ
อะไรนะพี่
สวยมาก
สวยมากเลย
โกหก รู้เลย
ครับ
ไม่ใช่เลยสวยอะไรเนี่ยเป็นดาวเป็นดวงเนี่ย
ครับแล้วก็จุ่มอีก จุ่มอีกเที่ยวหนึ่งก็ต่อมาเลยครับต่อลงมา
แล้วก็ทาสีที่บ้านให้ฟ้าสี
ศิลปะเห็นไหมครับศิลปะมากเลยนะครับเนี่ย
มันเป็นตลก
ออกแบบโดยช่างตุ้ยนะครับ
อ๋อ
มันมีจิตวิญญาณ
จัดมา
มันมีปัจเจกอะ
เดี๋ยววันนี้เราจะช่วยกันทาภายในก่อนนะครับ
เฮ้ย
ทาข้างข้างใน
เอาสั้นก่อนก็ได้
ข้างในบ้านนะครับ
เอาสั้นก่อนเอาสั้นก่อน
เออมันจะง่ายกว่าไหม
มันง่ายกว่าครับ
แล้วก็เราก็จะหลังจากนั้นเราก็จะทาด้านนอกนะครับช่วยกัน
ในระหว่างนั้นก็จะมีดรัมเมเยอร์มาเดิน ตระลัดจัดฉิงอะไร
เฟิร์น
เดินกล้องนะ
ถ้าโอเคแล้วเดี๋ยวก็กลับมาตรง
กิ้งเลย
พี่เบิร์ดนี่จะขับดรัมเมเยอ
นี้แจกอุปกรณ์
เออ
ร์ตลอด
ตรงนี้โอเคแล้วกลับมาตรงนี้
กล้อง
โอเคครับถ้าว่าอันนี้มัน
กลับมาที่เดิมจะได้แจกอุปกรณ์
กลับมาที่เดิมอ่ะ
ซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้ครับมันลอย
อธิบายไปอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวแนะนำของบ้านอ่าดีกว่า
ซ้ำซ้ำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยโอเคครับ
นี่ไม่ได้เปิดเลย
ในระหว่างที่เขาทดสอบอะไรกันไป นี่ก็คือเจ้าของบ้านของเรา
อ่า
โอเคครับ
ได้ครับ
เนี่ยเอาใหม่ให้ของบ้านพี่ชื่อพี่
มาตรงนี้ครับ
มันไม่ทั่วดีเนี่ย
อะไรคะ
เปิดเปิด
ก็กิ้งกิ้งกิ้งให้มัน
อ๋อ
เข้ามาอันนี้มันไม่เยอะได้รับหมาครับกิ้งกิ้งไปเรื่อยเดี๋ยวมันเข้าไป
อ๋อแล้วก็เอาที่นี่มาไม่ใช่
วิ่งไปด้านนี้ก็กิ้งกลับมา
เอานี้ได้ครับเอานี้นี้นี้เปลี่ยนละนี่มันกิน
เออไม่เป็นไร
เออแล้วนี่ไม่มีถุงมือเหรอเอาตัวถุงมือมา
จอย บ้านของเวลา
มา
พี่จอยพูดเลยฮัลโหล
อ่าเข้าใหม่ครับ
เสียงจอยได้ยินไหมคะบ้าน
มากว้างครับ
ถึงจอย บีบีว่าไงคะ โอเคแล้วโอเคแล้วเอออ้าวบ้าน
จะเล่นจะเล่นแบบตอนต้นไหม
ไป
ห้าสี่สามโอ้ยสวัสดีครับพี่จอยผมติดตามผลงานพี่มามากเลยพี่
มามา
มามา
อาหา
มาเลยอย่าทำใจไว้
มาเลย ใช่ไหมเดินเดินเข้ามา
ถึงเดินคนละจอยบ้า
เอา
จอยเจ้าของบ้าน
นี่ก็เต้นแล้วจะจบเพลงแล้วเนี่ย
ครับพี่จอยสวัสดีครับนี่เจ้าของบ้านนี่
พี่จอยสวัสดีค่ะอ๋อนี่เป็นบ้านพี่จอยเหรอคะพี่จอยอยู่กับใครคะ
ค่ะ อยู่กับแฟนแล้วก็ลูกชายหนึ่งคน
อ๋อแล้วคือแล้วคือแล้วคือเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะบ้านหลังนี้
เออประมาณ ปลายเดือนค่ะปลายเดือนกรกฎาคม
ไปเดือนกรกฎา
อย่าไปแซวเขาดิเขาคิด
กรกฎา
เขาตื่นเต้นเอ้า
โอเคกรกฎา
ไปเดือนกรกฎาคม
ประมาณประมาณวันเกิดเขาช่วงวันเกิดเขาไง
อ่า
อืมประมาณ เขา
เร็วเร็วแก้
ยี่สิบเจ็ดก่อนวันเกิดเฟิร์นแล้วคือแล้วคือ
ไม่ให้อ่าตุ้ยเอาไม้ให้พี่เลยค่ะ
ไอพี่ก็ถือไมค์นะพี่ถือไมค์ฮะ
อ่ะ ถือไปแล้วคือเป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างว่าวันนี้เนี่ยพี่ตุ้ย
ระวังเหยียบ
พี่ตุ้ย
ค่ะ
เกียรติกมลเนี่ยเขาจะมาทาสีบ้านให้เรา
คิดอยู่ใช่ไหม
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะ
โอ้เป็นไง
ที่
เอาไม้ใกล้ปากหน่อยครับ
ที่เอ่อ
คิดเลยค่ะ
สวย ไปแก้
ที่น้องๆแล้วก็ทีมงานเข้ามาช่วยอะค่ะ
หลักแสน ทีมงานรายการใครคะรายการอะไรคะหนึ่งสองสามรายการ
ไม่รู้เลยจ้ะ
เอาใหม่ไปนะคัด
ห้าสี่สามสองมาม่า เดี๋ยวมันมีเต้นโชว์ก่อน
โอเค รายการอะไรคะวันนี้
อ๋อภารกิจติ๊กต็อก
เออซีซอ ไอ้นี่ป้อนข้อมูลพี่ก็ผิดฮะ
อย่าขำ
คุณว่าภารกิจซีซานภารกิจซิปซอก
เอาพูดถูกจะขำเหรอ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการภารกิจซิปซอก
ภารกิจซีซอ
ตอนนี้วันนี้ก็มาช่วยกันทำบ้านให้พี่จอยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเลยหรือเปล่าแต่จะพยายามทำให้สะอาดที่สุด
ครับ
อ่ะมีอะไรจะบอกกับนายช่างวันนี้ไหมนายช่างตุ้ย
ครับ มาม่า
คนละจอย
โอเค
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันมา
นี่เขาสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย
เอาเลยเรามาเริ่มทาสีกันดีกว่า
ไม่เขายังไม่ได้มีอะไรจะบอกกับพี่ตุ้ยเลย
พี่จอยครับพูดเลยครับ
ก็พี่ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ที่มาช่วยพี่
โอ้ไม่ลวนลามด้วย
มีโลลานิดหน่อย
แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะขอขอบคุณมากๆ
อ่ะ
เออครับขอบคุณครับ
อ่า แต่ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณฮาร์ดแขก
หยดมันหยด
เราก็ไม่ได้ทำ
ถูก
อ่า
เราแพร่มกันมานานแล้วทาสีกันดีกว่า
ทาเลยดีกว่าพี่จอยกับรายการภารกิจสิบสอง รายการภารกิจสิบสองตายแล้วพี่พูดเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะแจกอุปกรณ์นะครับสำหรับอาสาสมัครทุกท่านนะครับ
เอาเลยครับคนละไม้
รับลูกทีมคนละอันเลยนะครับ
สีรองพื้น
ไม้มันยาว
อันยาวไปทาง
ไอจ้าถุงมือ
เคลียร์เลยนะครับ
ยาวจริง
ยึด
เนี่ยมันยาวไป
ไม่อยู่รอรอ
อ่าแฟนคลับพี่ตุ้ยนะคะใครที่ยังไม่ได้ใส่ถุงมือใส่ถุงมือด้วยนะคะใครที่ไม่ถุงมือแล้วเลย
ยกไปทั้งหมดเลยเอาไป
เอาเลยครับเลยครับเต็มที่แล้ว
นี่จากเราอุปกรณ์เลยนะครับ
อันนี้กำลังลง
ที่บอกเลยปลาอยู่
ยากอะไรก็ต้องใช้สีขาวละเลงลงไป ครับ
เฮ้ยคุ้นๆนะกล่องอะไรชู
ตุ้ย
ครับ
ไหวไหม
คุ้นเหมือนเคยอยู่ในรถ
ใจเงยหน้าก่อนเงยหน้าก่อน
เลย
ครับผม
พอสาสีเทสี
ครับดู
จะดีไหม
เชิญครับ
ไม้มันยาว
ไหมไหนก็ได้
คิวนั้นทาสูงสูงก็พอไม่ต้องทาต่ำ
พี่แป๊บนึงนะเปลี่ยนเทปก่อน เทปหน่อย
ทาเท่าไหร่ก็ไม่ไม่ถึงก็ดี
เดี๋ยวเลยไม่มีกล้องแล้ว กล้องกล้องเปลี่ยนเทปอยู่
ทาสองสามรอบนะครับ
ดีเอาแล้วเลย
ทำไมทาแล้วมันสีไม่ติด ไม่ทาแล้วสีมันไม่ติดผนังวะ คือเห็นว่ามันทาเลยทำมาก ไม่ใช่ตักที่ใจ แนวนี้ป่ะ
คิวแล้วก็ตุ้ยเดี๋ยวทาไปก่อนตอนนี้เก็บภาพแล้วเดี๋ยวจะได้
ไม่มาอยู่ตรงกลาง
เป็นที่กระดาษเปลี่ยนเปลี่ยนเรียงกระดาษ
ชิมด้วยเหรอ อ่าพี่ยุทธบอกว่าผสมเสร็จแล้วต้องชิมด้วยครับ พี่ยุทธไม่ใช่เด็กอนุบาลนะ
ไม่ไม่ไม่
ชิมด้วยชิมด้วย
ให้มันกลมกล่อม
อะไรนะอะไรนะให้
กลมกล่อม
โอ้โหลิ้น กลมกล่อมหล่อ แหมสนใจไงเวลามีหยอกไหนฮาจะสนใจ
ทำไมเป็นปื้ดอย่างเงี้ยคิว
ผสมแล้วก็จะชิมด้วยจะได้
ไม่จุ่มสีเพิ่มหน่อยอ่ะ
ทำให้เราเป็นอนุบาล
ไม่ไม่จุ่มสีเพิ่มหน่อยอ่ะ
บ้าผมเพิ่งจุ่มเอง
นี้เลยครับ
พี่พี่มันจะเทใส่เลย
หน้าต่างหน้าต่าง
สีใส่หัวพี่ตุ้ย
เฮ้ยแฟนคลับพี่ตุ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะทาสีกันเนียนมากนะ
ว่าเป็นคนทำอะไร
อะไรนะอะไรนะ เมื่อกี้นี้เราจะยกหินหรือเปล่า
คนเรื่อยๆครับ
ผมเกี่ยวเลย
คุยคุยเรื่องคน
คุยไปด้วยคนไปด้วยนะ จะมีอะไรให้หนูทำอีกไหม
นั่นแหละครับตรงนั้นแหละ
ไม่ต้องเกิดการใคร
แฟนพันธุ์แท้ดีกว่า
พี่เชื่อไหมว่าหนูว่าหนูต้องนอนเอง
จริงไหม
เออ
จริงไหม
เดี๋ยวใครที่ไม่ที่ไม่ได้ทาของขอตรงนี้หน่อยครับจะเก็บภาพกว้างนิดนึง
ขอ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 ออกก่อนแป๊บนึงนะคะ
ฟังแต่สอนเทศ
ร้องสิ
มองหน้าต่างข้างบ้านเออ
ถ้าเกิดสูงไปเราจะใช้ไม้นะครับเรามี พี วี ซี ต่อนะครับ
Happy birthday to me ฟังแต่สอนเทศ
ร้องสิ
มองหน้าต่างข้างบ้านเออ
ถ้าเกิดสูงไปเราจะใช้ไม้นะครับเรามี พี วี ซี ต่อนะครับ
Happy birthday to me to me
เติมสีเลยครับ
คนคนเยอะ คนไหนคนคนเรื่อย
ก็
ไม่ถุงมือมันใส่ยาก
ข้างบนก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามาเก็บอีกรอบหนึ่ง
ฮะ
มาข้างบนเลยฮะ
อะไรนะ พ่ออะไรแม่สิผู้หญิง
ใครต้องการไม้ครับ
แล้วได้ลูกซื้อ
กระบะนิดนึงกระบะ
ๆบ้าบ้าครับ
นั่งตรงนี้นานๆแล้วรู้สึกได้เลยอะ แล้วเนี่ยมือแล้ว
เมาเรื่องแต่หัวพี่ตุ้ย
นี่อ่ะเนี่ย
มันจะเมาทินเนอร์ได้ยังไงเมื่อก่อนก็ดมอยู่ประจ
เฮ้ย
นี่นะครับ
กลางไม่ต้องทำ
คิว
ำทำอะไรอ่ะ
เราจะใช้ตรงนี้เป็นตัว
ของของทาแฉะแฉะไปหน่อยได้ไม่หรอก
ไหม
ว่าผมได้ไหม
นิดนึง ครับ
ให้แบบว่าสุดๆไปเลย
คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาทำงานเขาจะเอาทำไม้ไม้ เห็นในทีวีแชมเปี้ยน
ได้จากข้างบนลงมา
ไม้เอาไม้มาขัดกันอะไรไม้สวยๆอ่ะ
เขาบอกไปนะ
ไม้มาต่อเอาไม้อ่ะ เราตาม
ตรงกันที่เราทำ
ครับ
โอซาก้า
ไม่ถึงนะ